อายายเกาให้นะ อายายเกาเกานะ อายายเกาให้นะครับ ฮันเตอร์ฉุดหล่อเนี่ยฮันเตอร์ฉุดหล่ออ้าวไม่เกาแล้วเหรอลูก มาชี่ยายเกาให้มาลูกมา มาเร็วมาเร็ว โอ้ห่วงเล่น ห่วงเล่น ห่วงเล่นเหรอลูก ยายเกาให้ไหมยายเกาเกาให้ไหม โอ้ยังห่วงเล่นอยู่ ยังไม่เกาเนาะลูกเนาะ เอาเล่นก่อนเนาะ เล่นก่อนเนาะขอเล่นก่อนครับ ฮันเตอร์ขอเล่นก่อนครับ สนุกอะลูก ไม่ให้ยายเกาเหรอลูกไม่ให้ยายเกาเกาเหรอ ไม่เกาเหรอลูก ไม่เกาเหรอ ห่วงเล่น ห่วงเล่น